โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยทุกๆคนนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจในพระเครื่องนะครับ <coughs> ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่คนที่กดเข้ามาติดตามแล้วก็รับ ชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์ นะครับ <coughs> เข้ามาใน คลิปของผมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ คลิปนี้เนี่ยก็จะขอย้อนทำพระกุอีกรอบนะครับ ซึ่งพิมพ์ พระสิวลีจัมโบ้เนี่ยลงกุเนี่ยผมทำไปแล้วรอบหนึ่งมันคนละองค์กับองค์นี้นะครับ ก็ทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมี พระลงกุต้นพิกุลนะครับออกมา ออกมาเรียกว่าออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube เนี่ย ก็ หลายๆท่านก็แท้นะครับแต่หลายๆท่านมันก็ มันดูแล้วย้อนแย้งกับ กับสิ่งที่เรียกว่าลงกุนะครับผมจึงทำขึ้นอีกรอบหนึ่งแต่คนละองค์จากองค์ที่แล้วนะครับ ว่า จริงๆพระที่ลงกุเนี่ยควรควรเป็นสภาพอย่างไรนะครับ มันอ่าสองหลายๆคลิปที่ผมดูจากบางท่านก็ มัน สะอาด มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นพระกรุนะครับ ผมเห็นแล้วก็ก็ต้องขอเอาข้อมูลอีกอันนึงนะมามาทำนะครับเพราะว่า พิมพ์พระศิวลีเนี่ย เส้นใหญ่ ถ้าเป็นพิมพ์นี้เนี่ยพิมพ์จัมโบ้มักจะไม่ค่อยพูดถึง โดยเฉพาะอลงกรุนะครับก็จะไปพูดถึงองค์จ้อยนะครับองค์ที่ไม่มีย่ามนะครับองค์ที่วันๆก็จะบอกว่าเป็นของท่านนะครับแล้วก็องค์องค์ที่มีย่าม นะครับ เป็นของเกจิคณาจารย์อื่นนะครับก็เรียกว่า พระเริ่มมีราคาเริ่มแพงก็เริ่มเล่นปวดหัวละนะครับพระองค์ละสิบบาทยี่สิบบาทหืมดูง่ายดูง่าย โอ้พออยู่ในมือโอ้พออยู่ของแปลกๆเข้ามาอุ้ยดีเลยของแปลกอืม แต่พอ มีการราคาแพงขึ้นอยากขายแพงเข้าก็เริ่มไม่มาตรฐาน นะเริ่มเอาเอามาตรฐานตัวเองเป็นเกณฑ์นะครับแล้วก็เบียดเขี่ยพระ อื่นๆออกเช่นก็เขี่ยพระมีย่ามออกไปแล้วก็แต่งนิทานนะครับก็ บอกว่าเป็นของหลวงพ่อขอมบ้างเป็นของเกจิซ้ำหลวงพ่ออื่นเอามาเสกนะครับแต่หลักฐานมีไหมก็ไม่มีนะครับก็ยกเมฆกันมาลอยๆ จริงๆนะอย่างเช่นนะผมผมฟังจาก มือใหญ่ระดับประเทศของสายตรงเนาะก็บอกว่า ออกของหลวงพ่อขอมแต่ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีเอาหลักฐานนะครับไม่มีหลักฐานเลยเลย ว่า ว่าเป็นของหลวงพ่อขอม ออกหลายวัดวัดไหนบ้างก็ตอบไม่ได้ก็แบะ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 อืม ก็แปลกดีนะครับก็เป็นเรื่องนี้เล่าให้ฟังเนาะ ก็มาคุยถึงองค์นี้แล้วกันนะครับเป็น พระศิวลี นะครับพิมพ์จัมโบ้ นะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงพุทธคุณลงกุ ซึ่ง ตอนที่ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็บอกแล้วว่ามันมีความ มันเป็นปัญหามากเลยผมเห็นแล้วก็ <laughs> อดรนทนไม่ได้ก็ต้องทำอีกคลิปนึงนะครับให้เห็นว่า พระลงกรุเนี่ย มันเป็นยังไงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงมันมันต้องสภาพเลี่ยมๆเหรอนะครับหรือเอาอะไรมาป้ายก็พอแล้วก็บอกว่าลงกรุ นะครับ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อผงพุทธคุณนะครับลงกรุ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงก็มีให้เห็น พอสมควร ในสภาพที่ องค์พระยังสวยงามนะครับยังสวยงามอยู่ อันแรกเนี่ยต้องดูเรื่องธรรมชาติกันธรรมชาติใน ในองค์พระนะครับ ในเรื่องเชิงช่างเนี่ยก็คืออันนี้จะเป็นพิมพ์ของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ท่านเองนะครับการแกะพิมพ์การที่ทำพระขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างคมชัดนะครับเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับเป็นพระหน้าเดียวนะครับ อ่าเป็นพระหน้าเดียว อันนี้เป็นการกดเนื้อ นะครับพระหน้าเดียว แล้วก็ดันขึ้นมานะครับตามสไตล์พระโบราณนะครับ อันนี้เนี่ยจะสร้างอยู่ประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อย นะครับมันก็เป็นพิมพ์บอกโบราณดูครับ เรียกว่าทำเอาใช้ครับไม่ได้ทำเอาสวยไม่ได้ทำมาเพื่อขาย นะครับท่านทำมาเพื่อใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ท่านคิดอะไรก็ก็ทำออกมาในช่วงแรกๆนะครับเห็นไหมครับช่วงแรกๆเนี่ย ท่านทำเนี่ย เนี่ยพิมพ์พระศิวลียังไงก็ต้องมีย่ามนะครับ ไอ้องค์จ้อยที่เล่นกันเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะองค์เจ็ดแปดหมื่นไม่มีย่ามเนี่ยมันก็เกิดจากการที่อาจจะลูกศิษย์แกะมาแล้วลืมแกะย่ามนะครับ ก็ต้องแกะใหม่ นะครับก็ต้องแกะใหม่ไม่ว่าจะเป็นย่ามหรือกาน้ำ นะครับให้ครบองค์ประกอบ นะครับมันก็เป็นเรื่อง common sense นะเนาะมันมันเรื่องคิดได้อยู่แล้วนะครับ ก็ อันนี้ธรรมชาติในเชิงช่าง ก็เป็นพระหน้าเดียวนะครับอาจเอาแอนๆหน่อยเพราะเวลาดันปุ๊บเนี่ย ด้านนี้ยังไม่ขึ้นมันก็จะเกิดอาการแอนเล็กๆน้อยๆนะครับตามสไตล์พระทำมือ นะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของพุทธศิลป์พุทธศิลป์ก็เป็นเป็นพระศิวลีนะครับ ถือไม้เท้ามี มีครบองค์มีทั้งย่ามมีทั้งกาน้ำมี นะครับ ก็เอกลักษณ์เป็นของท่านนะครับต่อไปธรรมชาติในเรื่องเนื้อหาก็คือ อันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ นะครับ เนื้อผงพุทธคุณ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูทั้งเรื่องเนื้อหาธรรมชาติเนื้อหาแล้วก็ธรรมชาติในความเก่านะครับพระเนี่ย สร้างปี สองพันห้าร้อย บวกลบโดยประมาณนะครับ ต้องบอกว่าประมาณเพราะว่าท่านไม่ได้มีโบชัวท่าน ท่านไม่ได้ทำเอาเพื่อมันจะนั่งค้าขายเหมือนพระสมัยนี้นะครับต้องมีโบชัววาระการสร้างแน่นอนมีจำนวนการสร้าง ชัดเจน แต่อันนี้จะเป็นพระลงกุแต่เท่าที่เท่าที่เราสืบสอบกันก็คือพระลงกุเนี่ยท่านจะท่านทำ เหมือนครูบาอาจารย์ของท่านก็ครับก็คือ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับลงกรุ กุก็มีหลายกุกุต้นพิกุลก็มีกุ นอกวัดก็มีนะครับ แล้วก็มีรากมากมายหลายพิมพ์นะครับ เอ่อ เอางี้ประเมินพระกันก่อนว่าอายุเนี่ย อายุอานามก็อยู่ประมาณสักหกสิบห้าปี นะครับหกสิบห้าปี เราก็ต้อง คิดในหัวแล้วว่าพระหกสิบห้าปีนะครับดูยังไงก็คิดเอาว่าถ้าเป็นพระผงพุทธคุณ พระยี่สิบปีนะครับ พระเพิ่งทำมาใหม่เนี่ยล้ออยากล้อ ล้อพิมพ์นะครับเรียกว่าเลียนแบบท่านเพื่อจะมาขายเนี่ย มันก็มีความแตกต่างนะครับ ด้วยอายุ เท่าคนหกสิบหกปีกับคนยี่สิบปียังไงก็แตกต่างกันบ้านไม้เก่าผมก็พูดเสมอนะว่า มีวิธีคิดยังไงว่าดูความเก่ายังไงนะครับ แน่นอนละคนหกสิบหกบ้านไม้หลังหกสิบหกปีมันก็ต้องเก่าผุพังนะครับ มีรอยมีมีความเก่ามีคราบตะไคร่มีโอ้รายละเอียดเข้ามามหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระก็เช่นกันและยิ่งลงกรุเนี่ยนะครับมันอยู่ในดินมันถูกน้ำมันถูกความชื้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบหลักที่เป็น เนื้อผงพุทธคุณเนี่ย มันก็ประกอบด้วยแคลเซียมนะครับก็คือผงปูนเปลือกหอย นะครับ มันก็จะเกิดการ เปลี่ยนแปลง นะครับเหมือนเหมือนเอ่อ พระบางขุนพรหมนะครับ ที่มีคราบดินบางคนเขาก็ใช้คำว่าดินขี้เป็ดบ้างโอ้มันก็ปวดหัวนะดินขี้เป็ดออกไม่เป็นดินแล้วกัน นะครับเป็น ฟองเต้าหู้นะครับ การปูดบวม การ ยุบย่นย่อ การสึกกร่อน ไอสิ่งที่ผมพูดมันต้องมีหมดนะครับทุกองค์ประกอบอ่ะทีนี้มาดูทีละเรื่องผงปืนผงปูนเปลือกหอยนะครับ ผ่านมาขนาดนี้ปกติอ่ะมันก็จะถ้าไม่ลงกุมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่มาก นะครับแต่พอลงกุเนี่ยมันก็ถูกเร่งปฏิกิริยานะครับ อันนี้ เช่นตรงนี้มันก็จะขึ้น ปูนก็เกิดเป็นเม็ดนะครับ ปูดบวมก็คือเป็นแคลเซียมที่ มันระเหยมาพร้อมกับน้ำนะครับมาทำปฏิกิริยากับ กับน้ำมันตังอิ้วกับสภาพอากาศนะครับ อ่าส่วนนี้สึกกร่อน นะครับ เนี่ยอันนี้คราบน้ำมันตังอิ้ว คราบหรือน้ำตัวประสานนะครับที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็อยู่ในเนื้อนะครับมันก็จะกลืนกับผิวพระ นะครับลองไปดูทีละอันนะมีคราบดิน ดินนี้ต้องมาเกาะนะครับ ไม่ใช่ดินที่เอามาป้าย อลองดูอันนี้อันนี้จะมีพิเศษหน่อยนึงก็คือคราบดินเนี่ยมันขึ้น ทับบน บนคราบ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ นะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยหรือหรือละอองปูนเนี่ยมันจะเราจะดูยังไงก็คือมันจะค่อยๆขึ้นไม่เท่ากัน ซึ่งไอ้เม็ดพวกนี้เนี่ย จะเรียกว่าตกแต่งได้ยากนะครับการการตกแต่งเนี่ยมันจะยากเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดดูนะครับ อลองมาดูตรงนี้กัน ตรงนี้เนี่ยเป็นแผ่น เป็นแผ่นเป็นแผ่นแคลเซียมนะครับขึ้นมา คือมันขึ้นมันขึ้นบวกกับน้ำที่ที่เข้าไปท่วมเนี่ย นะครับมันก็จับกันเป็นละอองจากละอองก็ขึ้นมาเป็นเม็ดเป็น ละอองปูนสุกแล้วก็เริ่มที่จับจับแข็งกันไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นแผ่น แถวเนี้ยมันจะเป็นแผ่นใช่ไหมครับอันนี้แผ่นที่มันเพเยอะขึ้น นะครับมันก็ขึ้นคุมผิว นะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ อ่าอันนี้เนี่ยปลายภูกันของผมเนี่ยมันก็จะเป็น มันจะเป็นการกระจายตัวนะครับของ ของน้ำมันตังอิ้วที่ระเหยขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการแพร่กระจายออกไป มันก็มันก็จะทำให้เราเห็นได้ว่าพระเนี่ย มีความหลากหลายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะเกิดขึ้นจากผิวพระนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากการเอาอะไรมาป้าย เกิดขึ้นจากเนื้อในนะครับ ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ การสึกกร่อนมีการงอกขึ้นมา เนี่ยฟองเต้าหู้ นะครับ ฟองเต้าหู้ก็คือแคลเซียมที่มันปูดบวม นะครับปูดบวมทีละเล็กทีละน้อยก่อตัวขึ้นมา คือผิวพระมันจะไม่เรียบ ชัดไหม ผิวพระจะไม่เรียบ มันก็จะมี ผิวที่ขรุขระนะครับมีดินเข้ามาผสมเกาะอยู่ มีการกร่อนออกไป ลองดูข้างล่างส่วนที่กระเทาะ นะครับก็จะเห็นมวลสารด้วย ส่วนที่เกาะขึ้นมาเกาะกัน ทั้งคราบดินนะครับส่วนที่ปูดบวม ส่วนที่เป็นแคลไซต์ที่ปูดบวมออกมา นะก็คือมันก็เป็นวิธีการดูลงกรุ นะครับสภาพลงกรุมันก็ต้องมีความหลากหลายพระแต่ละองค์ก็ เรียกว่าไม่ซ้ำกันนะครับ ดูจากตรงนี้บนหน้าพระ หน้าพระศิวลีเนี่ยเห็นไหมครับ มีทั้งคราบดินเกาะมีส่วนที่น้ำมันทางอิ้ว หรือส่วนตัวประสานเนี่ย มาเหลอขึ้นมาในส่วนที่สูงนะครับ อลองดูส่วนที่ต่ำเห็นไหมครับมันก็แตกต่างกัน นะครับอันนี้ อันนี้ก็มีความหลากหลาย ลองดูครับมีมีความหลากหลายมีคราบ มีคราบคล้ายๆคราบน้ำที่เป็น เป็นเส้นเป็นวงพวกนี้เนี่ย บอกเลยว่า ตกแต่งด้วยฝีมือไม่ได้ หรือคุณว่าได้ก็ลองจินตนาการดูว่าเนี่ยสภาพแบบนี้จะตกแต่งยังไงเนื้อในพระเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ตกแต่งก็คือเอาดินมาป้ายป้ายป้ายนะครับป้ายป้ายป้ายแต่ว่าเนื้อ เนื้อพระก็ยังตึง นะครับเวลาทำเก๊เขาก็จะคือมันเก๊ผิวพระไม่ได้ ดูชายจีวร เห็นไหมครับมีการปูดบวม มีการปูดปูมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะมันโดนเร่งด้วยปฏิกิริยาด้วยความร้อนความชื้น ดูผิวพระ มันก็ไม่เรียบตึงแล้ว นะครับโอเคก็ พอเห็นภาพไหมครับ กรุ ดูรวมๆอีกที ไหมครับ นี่คราบดิน แข็งนะมันเกาะแข็ง ขยายให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ย สภาพการเปลี่ยนแปลงผิวพระที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง อ่ะพอเข้าใจเนาะ ก็ ฝากไว้อันนี้ก็คือพระสภาพลงกุนะครับก็ขอให้ พยายาม เวลาเราพิจารณาซื้อคือดูพระตามสนามหรือใครบอกว่าเป็นพระลงกรุก็ขอให้ ความเป็นกรุเนี่ยมันต้องมีนะครับอย่างที่ผมบอกไป มันควรจะมีนะครับ ก็ ถ้าใครเห็นแย้งก็คอมเมนต์มาได้ครับก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับว่า อ๋อพระกุต้องต้องมีตำหนิต้องอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมเองก็เคยเจอนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านลงกรุเขาก็บอกว่า สภาพลงกรุอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันต้องมีเนื้อเกินตรงนั้นตรงนี้ถึงจะแท้ ครับผมก็บอกว่าอืมก็ลองดูเพราะว่า พระลงกรุเนี่ยเมื่อเห็นไหมครับอย่างองค์เนี้ยมันเกิดสภาพการกัดกร่อนบางบางอันบางส่วนมันก็สะเทาะไปมันก็กระเทาะไป แล้วถ้าเกิดมันไม่กระเทาะตรงไอ้ส่วนที่เขาชี้ตำหนิกันนะ เป็นไงครับมันก็ <laughs> ตำหนินั้นก็หายไปพระนั้นก็ถูกตีเก๊เลยนะครับพระนั้นก็ถูกตีเก๊แน่นอนเพราะว่าตำหนิไม่เข้าที่เขาเล่น นะครับที่เอามาชี้มาเป็นมาตรฐานนะครับคือมาตรฐานของของเขาเองนะครับ เพราะว่าอืมก็กำหนดเองตามลำเพอใจอย่างนี้ผมว่ามันก็ มันก็มันก็จะทำให้พระแท้หายไปเยอะนะครับมันก็จะถูกเคลียร์ออกหน้าพระก็จะเล็กลงเล็กลงนะครับ ก็เก็บสะสมก็ควรที่จะเก็บพระแท้ นะครับ ส่วนสายพุทธพาณิชย์ที่เขาจะเล่นตำหนิอันนั้นก็ว่ากันไปนะถ้าคุณมีตำหนิเหมือนเขาคุณก็เอาไปขาย นะครับได้ตังค์แน่นอนนะครับแต่อย่าลืมว่า ขายไปแล้วอย่างเช่นหรือว่าซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับคนคนขายตำหนินี้เกิดไม่อยู่แล้วเราก็ขายออกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า แต่ละคนก็เล่นตำหนิไม่เหมือนกันอีกนะครับเขาก็ไม่ได้ดูเนื้อไม่ได้ดูธรรมชาติการเปลี่ยนแปลง พระผ่านมาหกสิบปีนะครับก็ยังตึงอยู่อันนี้ก็ต้องน่าสงสัยนะครับ มันเป็นไปได้ไหมพระหกสิบปียังตึงอยู่ลงกรุอีกนะครับ คุณนึกสภาพแล้วกันว่ามันลงกรุเนี่ย มันถูกฝังอยู่ในดินเนี่ย มันไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ มันต้องใหม่อยู่เหรอตำหนิต้องอยู่ครบเหรอ จริงไหมครับ มันเป็นไปได้ไหมที่มันขึ้นมายังสภาพกิบ สภาพตึงๆผิวตึงๆแล้วก็บอกว่าเนี่ยลงกรุมานะครับใครใครเขาพูดมันก็พูดได้มันก็อยู่ที่คุณจะเชื่อหรือเปล่า ดูพระครับอย่าไปเชื่อ ตามที่เชื่อคนนะครับดูหน้าพระไม่ใช่ดูหน้าคน นะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะ หลงไปกับ นะตำหนินะครับคำก็ตำหนิสองคำก็ราคา มันก็จะ พระแท้ก็จะหายไปนะครับ โอเคครับฝากคลิปนี้ไว้นะครับเพื่อเป็น แนวทางให้กับคนรุ่นหลังที่มาเก็บพระหลวงพ่อกวยนะครับ จะได้เก็บได้หาพระแท้ได้ไม่ยากนะครับดูพระเป็น นะครับเล่นพระได้โดยไม่ต้องพึ่งใบเซอร์หรือ พึ่ง พ่อค้านะครับ ก็ สิ่งที่ผมแนะนำไปก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับคุณไปลอง คิดวิเคราะห์แยกแยะดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับที่มีหลายๆคนมากดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ได้ทุกคอมเมนต์ครับผมยินดีรับฟังไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย นะครับแล้วก็พระทุกองค์ที่ ผมลงไลฟ์นะครับก็แบ่งปันทุกองค์นะครับเพราะว่าก็เป็นอาชีพผมผมก็ต้องเลี้ยงหาหา หาเลี้ยงตัวเองนะครับไม่ได้มีอาชีพอื่นนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็แล้วแต่พี่แล้วแต่ผมเนาะ ขึ้นกับความยากง่ายถูกแพงอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับไม่ถูกใจก็ผ่านกันไปอย่าไปคิดมากนะครับ พระไม่ได้มีองค์เดียวในโลก นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับขอบคุณครับผมชัชเมืองจันท์